คุณผู้ชมคะ คลิปนี้เป็นเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่ง เธอชื่อนิพา นิพาเป็นอดีตพนักงานขายในห้างสรรพสินค้า หรือที่เรียกกันว่า PC นิพาขายเสื้อผ้าผู้ชายแบรนด์ดัง ขายมาแล้วทั่วประเทศไทย ทั้งอีสานเหนือใต้ ในปีพ.ศ. 2549 บริษัทได้ส่งนิพามาเป็นพนักงานขายที่ห้างแห่งหนึ่งในจังหวัดภูเก็ต นิพาเป็นคนสวยผิวขาว เธอเป็นสาวสกลนคร มีหนุ่มๆมาจีบหลายคน แต่นิพาก็มาลงเอยรับรักคุณอัด หนุ่มหล่อพนักงานบริษัทขายยาและเวชภัณฑ์ นิพาย้ายออกจากหอพักที่พักอยู่กับเพื่อนๆ มาเช่าอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งอยู่ เพื่อที่จะได้อยู่กับแฟนหนุ่มได้สะดวกมากขึ้น ความรักของนิพากับคุณอัดก็หวานแหววกันอยู่พักหนึ่ง ก็เริ่มมีปากเสียงทะเลาะกัน เพราะคุณอัดไม่ยอมย้ายมาอยู่กับนิพาแบบเต็มตัว ยังคงไปไปมามาระหว่างบ้านพักกับห้องของนิพา ต่อมานิพาได้รู้ว่า คุณอัดแต่งงานจดทะเบียนสมรสแล้ว คุณอัดพยายามตะล่อมปะเหลาะนิพาให้ยอมรับในสถานะเมียน้อย ถึงแม้นิพาจะไม่อยากรับในสถานะนี้ แต่เธอก็ยอมเพราะเธอรักคุณอัดมาก และแล้วความสุขบนความผิดก็ต้องหมดลง เมื่อเมียของคุณอัดขอย้ายมาทำงานที่ภูเก็ต เพื่อที่จะได้ตามคุณอัดมาอยู่ด้วยกัน ชีวิตของนิพาก็เปลี่ยนไป ชีวิตมีแต่คำว่ารอคอย มีแต่ความทรมาน จากที่เคยเจอคุณอัดทุกวัน ตอนนี้แทบจะไม่ได้เจอกันเลย นานๆทีคุณอัดจะหลบเมียออกมาได้ แต่ก็อยู่ได้ไม่นาน วันหนึ่งคุณอัดหลบเมียออกมาหานิพาได้ แต่ก็ไม่มีความสุข เพราะนิพาก็เรียกร้องเวลา พรั่งพรูถึงความทรมานที่ได้รับ จู่ๆนิพาก็เปิดหน้าต่างจะกระโดดลงมา ดีที่คุณอัดดึงไว้ได้ทัน คุณอัดไม่ยอมให้นิพาพักอยู่ที่อพาร์ตเมนต์แห่งนี้อีก เขาพานิพามาพักอยู่กับเพื่อนๆ แล้วบอกให้เพื่อนๆ บอกเลิกสัญญาเช่า แล้วไปเก็บข้าวของของนิพาออกจากอพาร์ตเมนต์แห่งนี้ เพราะถ้าไม่ทำอย่างนี้ วันหนึ่ง นิพาเกิดอยากจะกระโดดตึกลงมาอีกเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ เพื่อนๆพานิพาไปเก็บข้าวของออกจากอพาร์ตเมนต์ เมื่อคุณอาจแน่ใจแล้วว่านิพาได้ย้ายออกจากอพาร์ตเมนต์แห่งนี้แล้ว เขาก็ค่อยๆหายไป ตัดขาดการติดต่อกับนิพา มีข่าวว่าคุณอัดได้ขอย้ายไปทำงานที่จังหวัดอื่นแล้ว ในช่วงนั้นนิพาก็ได้เพื่อนๆนี่แหละค่ะ ที่คอยดูแล จนเธอเข้มแข็งขึ้น มาถึงเรื่องราวหลอนๆที่เกิดขึ้นกับเรื่องนี้ กลุ่มเพื่อนๆของนิพามีหลายคน หนึ่งในนั้นก็คือเจ๊พิงค์พนักงานขายรุ่นพี่ เจ๊พิงค์มาเยี่ยมนิพา พอได้รู้เรื่องราวของนิพา เจ๊พิงค์ถึงกับขนลุกตกใจ พร้อมกับเล่าเรื่องราวให้ฟังว่า เมื่อหลายปีก่อน เจ๊พิงค์ก็เคยพักอยู่ที่อพาร์ตเมนต์แห่งเดียวกับนิพา ก่อนที่จะย้ายออกมาอยู่กับสามี เจ๊พิงค์พักชั้นบนสุดชั้นเดียวกับนิพา แต่ห้องที่เจ๊พิงค์พักอยู่นั้นอยู่ตรงกลาง ส่วนห้องที่นิพาพักเป็นชั้นบนสุด ห้องริมสุด เมื่อก่อนห้องนี้มีผู้หญิงคนหนึ่งมาเช่าอยู่ ตัวเล็กๆขาวๆหน้าตาน่ารัก เธอเป็นสาวเหนือ มีชื่อว่าออน ออนมีอาชีพเป็นนักร้องที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง ชีวิตของออนกับนิพาคล้ายกันมาก ออนเป็นคนสวย มีผู้ชายมาติดพันหลายคน แต่สุดท้ายออนก็ตกลงปรงใจ คบหากับนายตำรวจหนุ่มหน้าตาหล่อมากคนหนึ่ง แรกๆทั้งคู่ก็มีความสุขดี แต่ต่อมาไม่นาน คนในห้องใกล้เคียง รวมถึงเจ๊พิงค์ด้วย ก็เริ่มได้ยินเสียงทะเลาะกัน ผ่านทางโทรศัพท์มือถือ ระหว่างออนกับแฟนตำรวจ เสียงร้องไห้ แฟนตำรวจของออนก็หายหน้าหายตาไป ด้วยความที่เจ๊พิงค์เป็นเพื่อนที่ได้พูดคุยกับออนมากที่สุดในอพาร์ตเมนต์แห่งนี้ เจ๊พิงค์ก็อยากรู้เรื่องราวของเพื่อนร่วมอพาร์ตเมนต์ เลยไปถามไถ่เรื่องราวว่าเกิดอะไรขึ้นกับออน ออนเล่าไปร้องไห้ไป ว่าแฟนตำรวจที่เธอรักมาก วาดหวังวาดอนาคตไว้ว่าจะได้แต่งงานอยู่กินกันไปตลอดชีวิต สุดท้ายแล้วเขาแต่งงานมีครอบครัวแล้ว เมื่อรู้ความจริง แฟนตำรวจก็พยายามให้ออนยอมรับในสถานะเมียน้อย ออนก็ยอมรับ เพราะรักแฟนมากๆ พอยอมรับสถานะนี้ สิ่งที่ออนได้เจอก็เหมือนกับนิพาเลยค่ะ คือชีวิตมีแต่การรอคอย มีแต่ความทุกข์ทรมาน ออนทำอะไรไม่ได้ นอกจากร้องไห้ แล้วก็ร้องไห้ จนวันหนึ่ง ออนตัดสินใจกระโดดลงมาจากหน้าต่างของห้องที่เธอพัก ร่างกระแทกพื้น แต่ออนยังไม่เสียชีวิตในตอนนั้น คนที่อยู่ในเหตุการณ์พาออนไปส่งโรงพยาบาล ออนนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลได้ประมาณ2 อาทิตย์ แล้วเธอก็เสียชีวิต ญาติพาร่างของออนไปทำพิธีที่บ้านเกิด แล้วก็เก็บข้าวของออกจากห้องนั้นไปด้วย คุณผู้ชมคะ ในหอพัก ชั้นเดียวกับที่ออนพัก มีคนเห็นเหมือนออนเดินเข้าไปในห้องที่เธอพัก หลังจากที่เกิดเหตุออนกระโดดตึกเพียงแค่ 3-4 วันเท่านั้น ซึ่งตอนนั้นออนยังไม่ตาย ยังนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล แล้วยิ่งออนเสียชีวิตแล้ว ก็ยังมีคนเห็นเงาแวบๆ เดินหายเข้าไปในห้องที่เธอพัก รวมถึงได้ยินเสียงร้องไห้ เสียงสะอื้น ลอยมาในยามค่ำคืน เจ๊พิงเองก็เคยได้ยินเสียงสะอื้นนี้เหมือนกัน ชั้นบนสุดหลอนกันไปทั้งชั้น เจ้าของหอพักจึงนิมนต์พระมาทำพิธีทำบุญ พรมน้ำมนต์ทั่วทั้งตึก หลังจากนั้นเหตุการณ์หลอนๆเกี่ยวกับวิญญาณของออน ก็หายไปไม่มีใครได้ยินเสียง หรือเห็นวิญญาณของออนอีก นิพาบอกกับกลุ่มเพื่อนๆว่า ตอนที่เธอพักอยู่ที่ห้องนั้น ก็มีความรู้สึกแปลกๆ แต่ไม่รู้สึกกลัว รู้สึกอบอุ่นซะด้วยซ้ำ เหมือนมีเพื่อนที่คอยอยู่ใกล้ๆ แต่ก็ไม่เคยเห็น ไม่เคยได้ยินเสียงร้องไห้อะไรเลย แล้วนิพาก็ยังบอกกับเพื่อนๆว่า ในวันที่ย้ายของออกจากอพาร์ตเมนต์แห่งนี้ เธอได้หยิบผ้ายันออกมาจากห้องนี้2 ผืนด้วยกัน แล้วก็หยิบผ้ายันให้เพื่อนๆดู เจ๊พิงถึงกับร้อง เอานี่แก ไปหยิบมาทำไม เจ้าของหอเขาติดเอาไว้ เลยไม่มีใครเห็นวิญญาณของออน แล้วนี่แกไปเอามา ป่านนี้คนที่มาอยู่ต่อ เขาจะเจอผีไหมล่ะเนี่ย นิพาตอบกลับเจ๊พิงค์ไปว่า ไม่หรอกมั้งเจ๊ ออนเขาคงไปผุดไปเกิดแล้วแหละ เหตุการณ์การเสียชีวิตของออน ผ่านมา10 กว่าปีแล้ว แต่ว่านิพายังคงเก็บผ้ายันสองผืนที่ได้มาจากห้องริมสุดชั้นบนสุดเอาไว้จนถึงทุกวันนี้ เดี๋ยวเราจะพาไปชมกันค่ะ ว่าผ้ายันสองผืนนี้ หน้าตาเป็นอย่างไร และจะใช่ผ้ายันสะกดวิญญาณหรือไม่ ปัจจุบันนี้นิพาก็อายุจะเข้า50 ปีแล้วค่ะ อพาร์ตเมนต์ที่เกิดเหตุเราไม่สามารถนำมาเผยแพร่ให้กับคุณผู้ชมได้ชมได้ เพราะมีผลกระทบทางธุรกิจของเจ้าของอพาร์ตเมนต์ แต่ผ้ายันสองผืนที่นิพาได้มาจากห้องที่เกิดเหตุ เราได้นำมาให้คุณผู้ชมได้ชมอยู่ตรงนี้แล้วค่ะ นี่คือผ้ายันสองผืนที่นิพาได้มาจากห้องที่เกิดเหตุ ผืนแรกเป็นสีขาว นิพาหยิบมาจากหลังตู้กระจกโต๊ะเครื่องแป้ง ซึ่งเราได้ถามผู้รู้แล้ว คาดว่าผ้ายันสีขาวนี้น่าจะเป็นผ้ายันของหลวงพ่อแช่มวัดฉลองจังหวัดภูเก็ต และผ้ายันอีกหนึ่งผืน เป็นผ้ายันสีคล้ายจีวร หรืออาจจะเป็นสีแดงเลือดหมู เป็นรูปท้าวเวสสุวรรณ ผืนนี้แหละค่ะ ที่นิพาและเพื่อนๆคิดว่าเป็นผ้ายันที่สะกดวิญญาณของออน ไม่ให้ไปหลอกหลอนเพื่อนร่วมอพาร์ตเมนต์ ผืนนี้นิพาบอกว่าถูกติดไว้ที่หลังตู้กระจกของโต๊ะเครื่องแป้ง ถ้าหากคุณผู้ชมท่านใดที่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของผ้ายัน ก็แนะนำเรามาได้นะคะที่คอมเมนต์ด้านล่างเลยค่ะ จะได้เป็นประโยชน์เป็นความรู้กับคุณผู้ชมท่านอื่นๆด้วย เรื่องราวของออนและนิพาให้ข้อคิดกับเราหลายอย่าง อย่างเช่น การรักใครควรจะรักอย่างมีสติ และถ้าหากความรักนั้นไม่ถูกต้องผิดศีลธรรม ก็ควรจะมีความยับยั้งชั่งใจ ในคลิปต่อไปจะเป็นเรื่องราวอะไร โปรดติดตามรับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ